คุณผู้ชมจำเรื่องของที่มีชาวบ้านไปพบนกกระเรียนพันธุ์ไทยอยู่ในไร่ข้าวโพดกันได้ใช่ไหมคะตอนนั้นชาวบ้านเองมาพบแล้วก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผลัดเวรยามมาช่วยกันดูแลแล้วก็แจ้งไปยังสวนสัตว์นครราชสีมาค่ะเพราะว่าจุดที่สวนสัตว์นำน้องไปปล่อยไว้เนี่ยอยู่ที่บุรีรัมย์แต่น้องไปโผล่อยู่ที่หนองบุญมากนะคะ
อืม ครับ ครับ
ล่าสุดค่ะทางสวนสัตว์นครราชสีมาเนี่ยก็ได้ไปพาน้องนกกระเรียนพันธุ์ไทยตัวนี้นำส่งไปยังศูนย์อนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทยแล้วค่ะ จากกรณีที่สวนสัตว์นครราชสีมาค่ะได้รับรายงานว่ามีชาวบ้านไปพบนกกระเรียนพันธุ์ไทยในไร่ข้าวโพดในหมู่ที่แปดตำบลหนองตะไก้อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาล่าสุดค่ะทางด้านนายธนชนเคนสิงห์ผู้อำนวยการสวนสัตว์นครราชสีมาออกมาเปิดเผยแล้วนะคะว่าทางสวนสัตว์ได้รับรายงานมาจากนายชะอ้อนรักกลางผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดตำบลหนองตะไก้อำเภอหนองบุญมากว่าพบเจ้านกกระเรียนพันธุ์ไทยตัวนี้อยู่ในไร่ข้าวโพดของนายสุชาติขอโน้มกลางทางสวนสัตว์นครราชสีมาจึงได้ดำเนินการจัดชุดทีมสัตวแพทย์และทีม keeper ผู้ชำนาญการพร้อมทั้งบูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เจ็ดนครราชสีมาก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบไร่ข้าวโพดของนายสุชาติแล้วค่ะ
หลังจากที่ลงพื้นที่ตรวจสอบนะฮะก็พบว่าเป็นนกกระเรียนพันธุ์ไทยที่ทางสวนสัตว์นครราชสีมานำไปปล่อยสู่ธรรมชาติเมื่อปี หกสาม ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าห้วยจระเข้มากจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะฮะคุณผู้ชมครับเมื่อปี หกสาม ปล่อยปล่อยไว้ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าที่นั่นนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจเช็คสุขภาพร่างกายก็พบว่ายังแข็งแรงและก็สมบูรณ์
ค่ะ
จึงได้พานกกระเรียนพันธุ์ไทยตัวดังกล่าวเนี่ยนำส่งศูนย์อนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทยที่จังหวัดบุรีรัมย์คืนนะฮะเพื่อที่จะปล่อยสู่ธรรมชาติต่อไป สำหรับนกกระเรียนไทยนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นสัตว์ป่าสงวนหนึ่งในสิบเก้าชนิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยร่วมกับหน่วยงานต่างๆได้นำประชากรนกกระเรียนพันธุ์ไทยนี้นะฮะปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติในพื้นที่ชุ่มน้ำของจังหวัดบุรีรัมย์นะคุณผู้ชมครับห้วยจระเข้มากหรือสนามบินเก่านะถ้าใครแวะเวียนไปที่บุรีรัมย์นะประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวซะหน่อย
ค่ะ อ่า อ่า
ไปชมนกส่องนกได้
ค่ะ
นะฮะที่นั่นนะฮะมีนกกระเรียนพันธุ์ไทยแล้วก็
อืม
นกอะไรนะฮะ ที่มาจากต่างประเทศอ่ะหลบหนาวมานะฮะ
อื
นะครับก็มาที่บุรีรัมย์นะ
ม ค่ะ
ก็ไปบ่อยฮะผมช่วงนั้นช่วงสมัยเด็กๆโอ้แต่บินมาไกลนะ
อ่ะ น้องก็ได้กลับไปอยู่บุรีรัมย์แล้วเรียบร้อย ค่ะก็หวังว่าจะไม่กลับมานี้อีกนะ
จากบุรีรัมย์มา
<laughs>
<laughs> นะฮะ